หมออีแดงคำแรงพี่บอกพี่มา โอสะเนหา มันตาเจ้าอยู่แห่งไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหนพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงเรานัดกัน วันนั้นว่าจะมารอลืมแล้วบ่ ลืมอายแล้วบ่
เปิดนรกมันก็ฮ้อน
ฝนตกพี่น้องฝนตก
ไปแล้วเป็นไง
พี่อุ้ม เอาผ้าไปเซ็นได้ไหมดิ ถอดเสื้อไม่ใช่อะ เล็กเลื่อนรถไปปูสิได้เขาเลื่อนรถออกไปเลื่อนมันนี่
พูดไปหาผามาลูก
พี่น้องโอ้
ไปผืนหนึ่งเด้อ
ครับ
เข้ามาใน
ดูเลย ดูดน้ำครับ
ลีด
ดูดน้ำดูดน้ำ
หนึ่งสองสองสามสองสองหนึ่ง เฮียเดี๋ยวรันกูเดี๋ยวรัน
ปูมาแล้วปูมาแล้ว <laughs> มันเข้าไปยัง <laughs> ถอยก่อน
เห็นแล้ว
หล่อมาตรง เออ
ถอยฮะ
ติดตมแล้ว
เรียบร้อย
พอพอ สวัสดีครับ โอ้ยฝนตก ปูมาแล้วปูมาแล้ว ไม่ใช่ไปบอกมันจอดทันแหละ ไม่ใช่
ครับ
ไปบอกมันจอดทันแหละ
เด็กจอดนั่นละ จอดไปรถ
มันติดตมครับ
จบแล้ว
น้องเอ้ยพายุพายุหมดวันนี้นะครับ มาแล้วปูมาแล้ว ฝนกับฝนปูสวัสดีครับ โอ้ยฝน ปูมาแล้ว ตกหยุดตกหยุดครับ โอ้นั่น เปียก ดับเครื่องรถจอดไว้หันก่อน เดี๋ยวยู่ก็ขึ้นเนาะ เบิ่งครับ โอ้ เดี๋ยวมันยู่เอา โอ้ยกันแทนที่จะเหยียบปืดไปเลยไหม ท้องฟ้าพี่น้องเบิ่งท้องฟ้า ครับ
เยอะฟ้าได้รู้มัน
ดูดน้ำ หน้าเวทีครับ มองนี่มันเป็นแอ่งครับมันต่ำ
ป้ามันแจ้งเอาลา
อืม
แล้วพ่อ
มันเปิดแล้วนั่นน่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วปูมาแล้วนี่คือฝ้าเปิดแล้วได้ปูมาแล้ว
เงินวะ
เอาไปเอิ้นกันมาเด้อหาคนไปอยู่รถน่ะนะ
เป็นว่าพ่อจะพ่อรับของเราไหม ว่าแจ้งต่างๆเลย ลูกแม่บ้านพ่อหลวงมันพ่อ
รวมแล้ว
ครับ
เห็นป้ายวงเขาบอ
เอา
พอ
พ่อ
ตามมาดิ
ปี น้ำไหลเข้าบ้าน
เห็นป้ายวงเขาบอ
นะ
ลุงเทพเห็นป้ายวงเขาบอ
<laughs>
เห็นอยู่
จวดจวดพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศ หน้างานครับ นี่พี่น้อง กำลังไหลมา <laughs> มันเป็นแอ่งครับตรงนี้ มันไหลมาอยู่นั่น
ไปแล้วครับ
มันไหลลงมา
เนี่ยมันไหลเรื่อยๆอยู่
อ่า เต็มแล้วบ่
เอาว่าบางทีแห้งไป
เพราะมันต่ำ
ไปแล้วครับมาดิ
ครับครับ มันดูดน้ำครับ โอ้ยพี่น้อง มันไหลมาจาก กลางทางครับ ไอ้โซเฟอร์ ไปดูดพุ่นแน่น้ำแน่จังได้โดนมองหันเต็มไป
โอ้เต็มรถแล้วครับ
เต็มหรือเปล่า
พออยู่นี่มันไหล
มาอีกบ่
กะผมจะได้กลับขึ้นมาดูดบางหันอีกอยู่ครับ
ผมอยากให้ดูดตรงนี้มันได้บ่
มองแงนบ่ครับ
ครับเนี่ยนี่
ได้อยู่แล้วครับแต่ว่ารอบ
นี่ตรงแถวนี้
หรือว่าโดดจะมาโดดคอยโดดเด้
ต่อไป
ตรงนี้ก็สิได้ดูด
ดูด้านไหนครับ
อันนี้อีกหน่อยตรงนี้ได้บ่อีกหน่อยนี่
ดูดรถนี่ละอันนี้ได้อยู่ครับ
นี่ถอยมาตรงนี้อีกหน่อยไป
โอนให้ห้าร้อย
อ๋อครับผม
เนี่ยถอย
อันอีหยังอันสี่หนึ่ง
ตรงนี้จังหน่อย
แมนซีซีมันเป็นมันเป็นกกต
เออ
นะครับ เดี๋ยวมาเอาตรงนี้จังหน่อยนี่
บอพุ่นเอาหม่องพุ่นเลยพุ่นมันไหล
มันบ่มันเต็มแล้วเอาเสริมจังหน่อยตัวนี้ ไอ้ฮัดลอกเขาที่เหยียบด้วยนะ ฮัด ลอกเลยไหม เสียบเอากาแฟพญาชัยเลี้ยงถามอุ้มดู
นี่ ไม่เคยเลี้ยง
ถามอุ้มตัว
ฝนตก
อุ้ม ใครเลี้ยงก็อุ้ม
ผมว่าฝนตกว่าเท่าครับ
<laughs>
ผมใจเย็น
นี่กระดูกบอลนี่
ที่เหยียบมันเต็มไปไหม
เต็มแล้วเต็มถังแล้วนะ
แต่ว่าจะให้เอาตรงนั้นจังเลยนี่นี่
มันเต็มแล้ว
บ่ให้เอาตรงนี้จังเลย
ลบรถแล้ว
อ๋อเดี๋ยวอันให้รถผมประมาณวัน
ได้ได้ครับ เบนนี่ก็ได้ดิมันสิติดได้ทั้งพุ่น
เวลาใช้ก็หน้าบ้านมันแล้ว
ไปแม่ฮัทไปอยู่รถเลย
นี่ก็เตะ
เร่งทำรถไปจมนั่นน่ะ ไป
ไปลงหูเก่าเขาก็ดีเลยว่ะ
แทนที่จะเหยียบปื๊ดโหลดไหม พี่น้อง ไปเออไม่ใช่ไปอยู่สี่คนก็ขึ้นแล้วนั่น เอาขึ้นมาแค่เนินก็พอละไปไปพี่อุ้ม ไปลูกเออไม่ใช่แน่นั่นออกแห้งแน่บางสิ
กระจกนี่ปิดเต็มรถคันนั้น
เอาบักจกมันอยู่มุมพุ่นเป็นติ อยู่บ้านกระกระต๊อบ ข้างหลัง ห้องเล็กไหม นี่ก็สิไหลไปแล้วครับเนี่ย เละตุ้มเป๊ะ นะครับเอาตรงนี้ ครับนี่จังหน่อย เพื่อจะได้เอากระดานมาวาง ปูก็มาแล้วครับ มันจะไหลมาอีกครับดิ เฮ้ยฝนเอ้ยฝน รถเครื่องเสียงกระจมครับ จอดรถไปไหน จอดรถไปไหน
หน้าบ้านข้างหน้า
โอ้ดูดิ ทำอะไรกันเนี่ย เบิ้งพี่ดอก
รถมันหนักแล้วเขาทำอะไรไม่ได้นั่นน่ะ
จริงๆก็ไม่น่าเลื่อนหรอก นี่ไง เบิ่งเอาครับ โอ้ย เทวดา ต้องเอารถไถมาลากครับ อันนี้เครื่องปั่นครับ มาเมื่อคืนครับ ขอบคุณ ใหญ่น้ำเด้อครับ ลากมาให้แต่ไปจีนด้วยครับเนี่ย เบิ่งครับ ปูมาแล้วฝ้าก็เริ่มเปิดแล้วครับเนี่ยเห็นบ่ครับเนี่ย พอเรา เขามาปั๊บ ฝนก็เริ่มว่า สิ หยุดแล้วก็ฝ้าเริ่มว่าสิเปิดเบิ่งครับ โอ้ยพ่อใหญ่แขกเอ้ย ต้องเอารถไถครับ
เดี๋ยว
นั่นแหละ
ติดแล้วไปไหนไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวต้องเอารถไถ
ต้องหารถมาลาก
ให้ฝนมันหยุดก่อน
โอ้ยเนาะ
ปูมาแล้วฝนหยุดแล้วครับเนี่ย
อุปสรรคมันหลายแท้
ฟ้าเริ่มสิเปิดแล้วเนี่ย คุณผู้ยืนกำกับ อยู่ห่างครับ
พอปูมาแล้วฝาเปิด
เดี๋ยวให้เด็กน้อยเต้นไปกลางอีก จะได้ยกเต้นนี่ว่าไปอีก เครื่องปั่นเครื่องปั่นให้เด็กน้อยเอาผ้ามาปิดให้ครับ ครับ คุณไอ้ ใส่เด้อครับ เราลากมาให้เลยครับปกติสิลงไปเอา เอง มีคนลากมาอันนี้เราลากมาให้เองด้วย ตัวเราเองครับเครื่องปั่นครับ จากปราจีนบุรี <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้อง โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน